สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะรถใครมา มาจากไหนโอ้ แม่ใหญ่พาฮอตตมาแต่ตกป่าบัดนี้ โอ้ต้องสิห่อนแห้งเนาะสภาคนหนู คุณน่ะ บ่ โอ้ยซุ่มฟ้ากับเฝ้าโซเฟอร์กับส่งกับบ่ได้ใส่เลยใส่ผ้าขนหนูแทน โอ้ยพุ่นน่ะหลานข่อย หลานข่อยขี่มอเตอร์ไซค์เบะ เบะหลานพุ่นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ว่ะเป็นสาวเลยเฮ็ดเป็นแลนเลย โอ้ย
เราของของ
เอาลงไหนบ่ย่าผ้า หาหม่องลงดูโซเฟอร์บอกว่าฟ้าวหลายว่าซั่นว่าฮอบบ่ให้เล่านุ่งส่งแล้วว่า
ยกม่วงหุยหุยเด้อปลาคอใหญ่เอาลงให้เรา
ไผ
นั่น
ได้ไปคอใหญ่อีกแล้วบ่
โอ้ยของมาลำ
โอ้ ย
ต้ม
เพราะว่าที่เอาเงินให้ค่าหมูแข็ง ละเที่ยวไปแล้ว
แต่ปลาคอใหญ่อีกแล้วว่าซั่นว่าพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
ไปกันแต่คนล่ะมื้อนี่
นี่นะ
บ่แม่ใหญ่แดงได้สนะ
ปลาคอน้อย
แม่ใหญ่แดงได้ไปข้อน้อย
แค่แค่เลยครบ
เออแม่ใหญ่แดงบ่ลงจากรถเลยเนาะ
ว่าที่ลงมาเนี่ย
โอ้เพิ่น อ๋อเพิ่นอุ้มหลานเพิ่นอยู่หลานน้อยเพิ่นอยู่
เนี่ยมา อันต้มใส่อันไข่มะแหนงนะ
อืม อืมมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมมาอีโพอยู่เฮือนผู้เดียว ปอนก็มากินข้าวเที่ยง แต่ว่ากะช่วงบ่ายนี่ก็ลาพ่อแม่พี่น้องลางาน สิไปเอาซื้อหัวอาหารมาให้หมู อยู่ภาคกันเมืองวานอนไปพูนพ่อแม่พี่น้องปองปายเว้ย ไปซื้อหัวอาหาร มาให้หมูแล้วแล้วว่าสิไปเลาะป่าเลาะดงอยู่หาแย่ไข่หมูแดงมึงมื้อแลง ช่วงบ่าย มื้อนี้ลางานเครื่องมือ อีโพก็ตื่นพอดีเลยนั่งเฮ็ดโพโวอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้
อืม มาแล้วมาแล้ว บ่ได้ห่อข้าวไปนำบ่
หอไปอยู่เขาหักอามาก่อนแล้วเขาว่ากระเป๋า
บ่ บ่
อีหยังกับเข้ากล่องอามาก่อน
เอา
โอ้ย ก็อยากเอาเข้า
บ่ ใส่เบิ้งมาโซ เอฟ ซี ดูป่านั่น อุ้ย <laughs> สุปวดเลยแม่
เอา
ว่าเกิดบ่อยากหอดเข่าว่าซั่นว่าเพิ่นเมื่อย
ไม่อยากก็กระเป๋าโบเห็น
เอา
ก็สับหุ่นเข้ากล่องอามาก่อน
บ่โอ้เขาเจ้าเอามาให้เจ้าบ่หรือว่าเขาเจ้าลงเอามา
หลง
โอ้
เขาไปจึกเหาะฝุ่นอยู่โนดคนเดียว
บ่
ขึ้นมาแล้วถุงไผ่บ่เห็นเขาเอามา
เอากระเป๋าเงินเด้บัดนี้อยู่ไสบัดนี้
เงินก็อยู่หุ่นเลย
อยู่พุ่นเบิดมีเงินจากล้านเนี่ยนะ
เออ รีบเข่า
หึ
โทรศัพท์
นั่นล่ะมีพุ่นเบิดเลยแม่นบ่อยู่นำเขาเจ้าเบิดแม่นบ่
มันก็ยังมายืมเขา
โอ้ยตายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับย่าพา
นี่ นี่ปะกอถือกระดูก
เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกระเป๋ากะเฮีย
เออ
โทรศัพท์ก็เหี่ยวสันว่าจักอยู่ไสว่าสันว่าเขาเจ้าหลงเอาของเล่ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวมาดูปลาเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปพุ่นนะโอ้ย โซ่เอฟซี ว่างเลยพุ่นนะอันนี้ก็แม่นเด้อป่าโอ้ย เราเอาน้ำแข็งใส่กระติกพุ่นนะ เสียบัตรจักบาทละมื้อนี่
หกสิบ
หกสิบบ่โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป่าแม่ ได้เครื่องกระติกเลยแม่
นี่
พุ่นน่ะ
ตะกอบ่ใหญ่ห้าหมื่นพอดีมาเขียนไปหาปลา
โอ้อันนี้นั่น ได้เครื่องกระติกเด้อพ่อแม่พี่น้องปลานี่ได้เครื่องกระติกพุ่นน่ะเบิ่งเอาโลดกระติกขนาดกระติก
อันนี้พอ
กระติกไง อันนี้ข้อว่าสันว่าปลาคอปลาคอพุ่นน่ะโอ้ย เบิ่งเอาพะแยงออกเอาตีออกเด้อเอาพะแยง
โอ้ย
ตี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 ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะปูด มานปลาคออีกแล้วแม่ใหญ่อันนี้ เดี๋ยวจักตัว
ที่สองนี่
สามบ่แม่นบ่โอ้สองเนาะโอ้นึกว่ามันสาม ตีพะแยงจับเจียเด้อเบะ
โอ้ยมันก็เบิดเท่านี้
เออให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูพุ่นน่ะเบ้ยปลาคอใหญ่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ได้สองตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เหย้าละเบ้เอ้ย เออมันฮอดหลาย โอ
อันก็ปลาหน่อยปลาซิวเขา
้ย ได้อยู่ดอก โลกลัวพอได้ในสองตัวนี่ก็ได้ นะเบ้เนาะ อืม ใหญ่มากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ใหญ่ซ้ำมืออันหน้าหวยเลิกว่าสั่นใหญ่ว่าพุ่นน่ะ เหย้าแล้วเหย้าแล้วแต่ว่าไปถึงน้ำนี่ก็สิ
โอ้ยอย่าไปปล่อย
ก็สิอันตุ่ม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 อยู่ ปลาดุกอยู่ในโอ่งก็คือเด็ดสมอลเล่ละตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่ผมไปเปิดเบิ่งอยู่ อืม พ่อแม่พี่น้องป่องปายเอ
ก็โท้รหาเหมือนกัน
ย อืม
บ้านนี้
มาแล้วพ่อนะ
พ่อใหญ่ป่องมามา
เออ
บ้านในใส่บ้านในจกอีหยังดอกค่ะติ๊บเข่าห่อข้าวหมาก
อืม อืม ปลานี่
กระเป๋า
โอ้สมบัติ
สมบัติ
เงินคำกำแก้ว
ไปย้อนตัว
พระเจ้าลอยเอาเบิดแล้วเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอยู่ในหัน <laughs> มื้อนี้ไปเสียจักบาท
เข้ามาตึกเหาะ
ฮะ
พุ่นอยู่โนดพุ่นเขาไปตึกเหอะ
เบ๊ะ ค่าน้องปลาได้ก็หกสิบบ่มื้อนี้
อืม
โอ้บ้าน โน้นสามเสียนนี่บ่
เออ
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
สร้างหากินหาอยาก
อืม เดี๋ยวขอยจะไปใส่อู้ไว้ก่อนเด้อไปขังใส่อู้ไว้ให้
ค้างไว้
เออเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนหน้ามัน ปลานั่นพร้อมปลาดุกพร้อมพ่อแม่พี่น้องปองไป ก็ขอบคุณนะคะ คุณ เอฟ ซี ย่าพานะคะเพิ่งมา มาจากหาปลา ยกกระดุ้ง ก็ได้ปลาเยอะแยะเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อืมปลาข้อสองตัวมือนี่ปลานี่ก็ พ่อน่ะ ปลาซิวเนี่ยมีปลาสะแยงอยู่บ่เบนในนี่
นี่
โอ้ยมีว่าซั่นโอ้ยข่อยก็บ่กล้าซาวละซั่นเมื่อกี้ข่อยก็ซาวให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้ว แต่ย้อนแต่ยังบุญหลายอยู่ ย่านย่านมันปักมือเอา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ที่ดังไฟปิ่งคือผิดให้แท้น้อยค่ะไปนั่ง
ว้า
เขาไปตื้อเงาะอยู่หน้าครับผม
เดี๋ยวเสียไป ขังไว้ก่อน อ๋อเพิ่นไปตึกอยู่หน้าไทยก่อนเดี๋ยวนี้
เขาไปตื้ออยู่โนดเนาะเขาไปตื้อ
โอ้
เงาะ
เอาเพิ่นก็เสียมาให้ตัวแม่จักหน่อยก็ได้เจ้าก็บ่ต้องไปน้ำดอกเออมันฮ้อนมันเอาปานนี่
ตั้ง
บ่ได้แดดก็แดดเอาก็เอาอุ้ยเป็นอายตรวจตรวจคนก็ได้ มันยามมันฮ้อนมันฮ้อนได้บัดนี้เออ
เออเขาก็ทำผม
ยามมันหนาวมันก็หนาวเออ
เขาต้องมา
อืม เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยข่อยก็สิ ไปซื้อหัวอาหารหมูนี่ช่วงบ่ายนี่แล้วข่อยก็สิ เข้าไปแย่ไข่มดแดงคือกันแหละข่อยก็อยากไข่มดแดง พอดีแล้ว เอาอัน ไข่ปลามาใส่ต้มต้มปลาข่อยก็กินกับหัวปลาและต้มหัวปลาแหละ เพราะว่าต้มหัวปลาก็มีอยู่ว่าซั่น อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฮ้อนเอากระดอกกระเดีย
เขาตัดของ
บ่ต้องอันไปน้ำดอกเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาส่งเออ ถุงสมบัติเล่า อืม เสียค่าน้องมื้อนี่ก็
หัวรถ
หกสิบล้านเออ ปอนก็เว้าคำๆเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป หกสิบบาท